สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Rabbit Drinks นะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำเมนูโยเกิร์ตบลูสกายกันค่ะ เป็นเมนูที่สวยแล้วก็น่าทานด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ
เดี๋ยวเรามาเริ่มเตรียมส่วนผสมกันเลยนะคะ สำหรับวันนี้เราจะใช้โยเกิร์ตขวดของติ่งฟงค่ะ แล้วก็น้ำบลูฮาวายนะคะ ตามด้วยนมสดค่ะ แล้วก็น้ำเชื่อมนะคะ ส่วนผสมทั้งหมดที่เราจะใช้มีเท่านี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะสำหรับส่วนผสมแรกนะคะ เราก็จะใช้บลูฮาวายค่ะ อยู่ที่ สามสิบมิลลิลิตร นะคะ ตามด้วยโยเกิร์ตนะคะ สำหรับโยเกิร์ตเราจะใช้อยู่ที่ สามสิบห้ามิลลิลิตร ค่ะ ตามด้วยนมสดนะคะ สำหรับนมสดเราจะใช้อยู่ที่ ห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ แล้วก็น้ำเชื่อม ยี่สิบห้ามิลลิลิตร ค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่านะคะ สำหรับน้ำเปล่าเราจะใช้อยู่ที่ แปดสิบมิลลิลิตร ค่ะพอเราได้ส่วนผสมครบแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเทน้ำแข็งกันค่ะ เราจะใช้น้ำแข็งพูนพูนแก้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปปั่นกันค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเทใส่แก้วกันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ โยเกิร์ตบลูสกายนะคะ แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะ เราจะใช้วิธีการตกแต่งด้วยวิปครีมนะคะ เราก็จะใส่น้ำปั่นนะคะ ไปบางส่วนก่อนเนาะ แล้วก็เราจะตกแต่งวิปครีมไปตามจุดต่างๆนะคะ อ่า เราก็จะใส่ไปที่มุมหนึ่งนะคะ แล้วเราก็เทน้ำต่อค่ะ อ่า แล้วเราก็จะมาใส่วิปครีมอีกมุมหนึ่งค่ะ แล้วก็เทโยเกิร์ตต่อค่ะ เราก็จะแต่งแบบนี้ไปตามจุดต่างๆจนเต็มแก้วนะคะ ทำให้เหมือนก้อนเมฆอะค่ะ เราก็จะมาเติมน้ำโยเกิร์ตต่อค่ะ เราจะเติมไม่เต็มมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวด้านบนเราจะมาใส่วิปครีมต่อค่ะ เราก็จะมาตกแต่งวิปครีมด้านบนเพื่อความสวยงามนะคะ แล้วก็เป็นเมนูโยเกิร์ตบลูสกายนะคะ ลักษณะของเขาก็จะออกมาเป็นเหมือนท้องฟ้านะคะ อ่า เสร็จแล้วนะคะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับโยเกิร์ตบลูสกายนะคะ เป็นการตกแต่งน้ำนะคะ ให้ดูเป็นเหมือนท้องฟ้านะคะ โดยใช้วิปครีมเนี่ยช่วยทำให้เหมือนก้อนเมฆนะคะ แล้วก็ช่วยทำให้น้ำเนี่ยดูน่ากินมากขึ้นนะคะ แล้วเพื่อนๆสามารถลองนำวิธีนี้ไปตกแต่งแก้วที่ร้านได้นะคะ เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะที่ช่วยเพิ่มมูลค่าของน้ำแก้วนี้ได้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆคนมากๆนะคะ ที่เข้ามาชมเข้ามาติดตาม กดไลค์กด Subscribe ช่อง Rabbit Drinks ช่องนี้สำหรับวันนี้ต่าย Rabbit Drinks ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ